อานุภาพวาจาสิทธิ์ หลวงพ่อเคลือบ เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำสแกกรัง ขอรวยได้รวย ขอล้านได้ล้าน ขอเช่นใดได้เช่นนั้น ขอนอบน้อมแด่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้บุญคุ้มชาแนลมีเรื่องราวของเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำสแกกรัง ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างมากของคนจังหวัดอุทัยธานี หรือที่ชาวเราเรียกกันทั่วไปว่าหลวงพ่อเคลือบ ณ เวลานี้จะไม่กล่าวเล่าเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเคลือบคงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาได้มีสตรีเพศท่านหนึ่งที่เดินทางมายังวัดหลวงพ่อเคลือบ วัดหนองกระดี อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี มาเพื่อบนบาน อธิษฐานจิต ลั่นวาจาสิทธิ์ ต่อองค์หลวงพ่อเคลือบว่า หากตนถูกหวยตามเลขที่ปรากฏในความฝันนั้น จะกลับมาแก้บน ต่อองค์หลวงพ่อเคลือบอีกครั้งหนึ่ง ผลปรากฏว่า สตรีเพศท่านนี้กลายเป็นเศรษฐีนีอีกท่านหนึ่งในช่วงเวลานั้นเลย เพราะได้ถูกหวยสามตัวตรงตามความฝัน ได้เงินจากหวยครั้งนี้ไปเกือบสองล้านบาท เมื่อได้วันฤกษ์ดี สตรีเพศท่านนี้จึงได้นำสิ่งของที่บนเอาไว้มาถวายตามที่ลั่นวาจาไว้ครั้งก่อนวันหวยออก และยังมีอีกท่านหนึ่งที่บนบานไว้ว่าขอให้ขายที่ดินได้ และแล้วก็ขายได้เป็นเงินจำนวนสิบล้านบาท ตามที่ลั่นวาจาสิทธิ์ขอกับองค์หลวงปู่เคลือบไป ท่านนี้ก็ไม่รีรอที่จะเดินทางมาแก้บน เมื่อสิ่งที่ขอเกิดผลสำเร็จดังใจหวัง นี่เป็นเพียงตัวอย่างของความศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อเคลือบให้สมหวังตามคำขอที่ลั่นวาจาออกไป และแน่นอนว่ายังมีอีกหลายท่านที่ได้กลายเป็นผู้โชคดีเหมือนสองท่านนี้ ที่ได้กล่าวมาข้างต้น การขอต่อหลวงพ่อเคลือบวาจาสิทธิ์นั้น ว่ากันว่าสามารถขอท่านได้ทุกเรื่อง เช่น ของหาย หายังไงก็หาไม่เจอ อยากได้คืน ปัญหาครอบครัวร้าวฉาน สมานไม่ติด ขอให้สอบติด ขอให้ได้งาน ขอให้ค้าขาย ได้กำไรเกินตัว ขอให้ร่ำรวย มีกินมีใช้ ไม่มีวันหมด อดอยาก ขอให้ความรักสมหวัง ขอให้หายป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บที่ทนทุกข์ทรมานอยู่ ขอแล้วสมหวัง ได้ตามวาจาที่ลั่นออกไป ก็อย่าลืมมาแก้บนท่าน เพียงเท่านั้น จะได้ไม่เป็นภัย เป็นเคราะห์ต่อตัวท่านเอง เรื่องราวของหลวงพ่อเคลือบ ตำนานพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่เล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์มาจนถึงทุกวันนี้ แน่นอนว่ายังมีเรื่องราวที่ให้เล่าอีกมากมาย รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ราวอย่างกับมีปาฏิหาริย์ด้วยการลั่นวาจาสิทธิ์ต่อองค์หลวงพ่อเคลือบ หลวงพ่อเคลือบนั้นเป็นพระที่มีฤทธานุภาพในด้านวาจาคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ว่าจะพูดอะไรออกไป ก็เกิดขึ้นจริงตามนั้น หลวงพ่อเคลือบหรือที่ท่านได้สมญานามว่าเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำสแกกรัง มีผู้คนกราบไหว้บูชาสักการะเป็นจำนวนมาก ด้วยเพราะว่าเป็นพระที่มีวาจาสิทธิ์ ครั้งดังต้องมนต์ให้เป็นไปตามนั้น นับว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง แห่งจังหวัดอุทัยธานี และลุ่มน้ำสแกกรัง ที่ได้รับความเลื่อมใส ศรัทธา เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ของผู้คนในพื้นที่นั้น และพื้นที่ใกล้เคียง ทั้งมวล ถึงแม้ท่านใดที่ไม่สะดวกในการเดินทางไป ก็สามารถนำคาถาหลวงพ่อเคลือบดังต่อไปนี้ ไปสวดท่องบูชา เพื่อลั่นวาจาสิทธิ์ขอตามที่ท่านปรารถนา ในการขอนั้นให้ตั้งจิตใจให้มั่น แล้วกล่าวนะโมสามจบ จากนั้นตามด้วยการสวดท่องคาถา บูชาหลวงพ่อเคลือบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โยหิเกรัสสะนาโถ มหาลาโภ โลกานัง อนุกัมปโก ยัสสะ มิทธานุภาโวจะ สิเรเนตัง นามามิหัง เอตัสสะ อานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเม วันทาสักการะ พระนาถาเถระ สวดท่องคาถาจบแล้ว ให้ท่านกล่าวขอได้ตามที่ใจต้องการ ทุกท่านคะ คาถาดังกล่าวจะมีอานุภาพมากนั้น ท่านเองก็ต้องหมั่นทำบุญ ให้ทานและเป็นผู้ที่มีคุณธรรม มีศีลธรรมอันดี คาถาดังกล่าวนั้นจะช่วยหนุนนำดวงชะตาของท่านให้พบเจอในสิ่งที่หวังที่ดีงาม นึกถึงโชคลาภก็ได้โชคลาภ นึกถึงเงินทองก็มากองตรงหน้า นึกถึงความเจริญก้าวหน้าก็สมประสงค์ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความสุข สมปรารถนาดังหวังทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ